สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะมากินเป็นเยลลี่กัมมี่นะ เป็นลูกอู จะมากินแล้วนะ
อันนี้พีกินเยลลี่อะไรครับ โชว์ให้เพื่อนดูหน่อยสิ มาขอดูใกล้ๆหน่อย อันนี้คือ เยลลี่ยูปี้ เนาะ
ใช่ยูปี้เป็นรส แอปเปิ้ลแล้วก็เป็นรสต่างๆ ข้างในก็จะมีสีไม่เหมือนกัน
ไหนขอดูหน่อยสิ
อันนี้สีแดง
แต่เขาเป็นรูปอะไรครับ
เขาเป็นรูปหมี อันนี้กับหัว เดี๋ยวแป๊บนึงตั้งหัวก่อน เขาเป็นรูปหมี
อ๋อ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ
ตัวเล็กมาก
อันนี้เป็นรูปหมีนะครับ อ่า หมีสีแดงนะครับ มาลองชิมดูสิ
หมีหัวขาด เป็นรสสตรอเบอรี่ เอ้ยแอปเปิ้ลไม่รู้แหละ
ป่าว่าสีแดงน่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะป่าว่านะ
สีแดงแจ๊ดขนาดเนี้ย ลองชิมอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นสีฟ้า กับ หัวอีกละ ตัวเดียวกันเลย ตัวเดียวกันหมด อืม
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
มัน มันเหมือนแบบ มันเหมือนบลูเบอร์รี่ เอ่อ มันเป็นบลูเบอร์รี่อะไรไม่รู้อ่ะ แต่ว่ารู้แต่เป็นบลูเบอร์รี่เหมือนองุ่นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อ่าลองกินแบบต่อเนื่องเลย
มาคราวนี้ อืม คราวนี้จะลองทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ เอาอีกเอาอีก เอาอีกสีหนึ่ง
อร่อยใช่ไหม
ลองรวดเดียวไปเลย
ตอนนี้กินหมีไปสองตัวแล้วนะครับ นี่คือ
เฮ้ยมีอีกสีหนึ่ง
น้องพี น้องพีผู้กินหมี
นี่ไงมีสีส้มด้วย
นี่มีสีส้ม
ดู
สีแดง แล้วก็
สีฟ้า
สีฟ้าเนาะไหนลองลองเอามาเรียงกันดูดูที่มือสิ
แล้วก็สีส้ม
ทั้งหมดสามสี ขอดูหน่อยสิ
ตั้งสวยๆเลย
อ่า ตั้งให้สวยเลยนะ
นอนนอนนอน
ให้เพื่อนดูสิว่า เยลลี่หมีมีกี่สี อ่าโอเค อันนี้คือเป็นหมีทั้งหมดสามสีนะครับ
ใช่
ที่มีสีอะไรบ้างครับ
มีสีฟ้า มีสีแดง มีสีส้ม
อ๋อ คือในซองหนึ่งอ่ะ มันจะมีแค่สามสีใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ปกตินะที่เราที่เด็กๆเขากินนะ อันนี้มันจะเป็นอีกอันหนึ่งมันจะไม่ใช่กัมมี่หมีที่มันเป็นสีมีสีสีมันจะไม่มีอันนั้นมันอะมันจะไม่มันจะมีเขียวแต่มันจะไม่มีฟ้า อันนี้เขาให้มาสามสีมีมีฟ้ามีส้มมีแดง มากิน ทั้งหมดสามตัวไปเลย
อืม <laughs> เจ้าหมีน้อยก็เข้าไปอยู่ในท้องน้องพีแล้วนะครับ
อื ม
ตอนนี้ อร่อยหนึบหนับ
อืม อืม
รสผลไม้
รวม เพราะว่า
รสผลไม้รวมนะมีสตรอเบอรี่ มีรสส้ม แล้วก็มีรสแอปเปิ้ลนะครับ
มาคราวนี้สองตัวสุดท้าย เอาไปเต็มๆหนักๆเลย
ตอนนี้น้องพีก็กินเยลลี่ยูปี้ ที่เป็นหมีนะครับผม หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด subscribe นะคะท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีคร
บ๊ายบัาย
บ